สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า นะครับ ตัวนี้เป็นข้ออ่อนนะครับ สภาพสวยใสมีลูกค้าถามมานะครับ เป็นตัวแท้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองแท้นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนยกเครื่องทั้งหมดนะครับ คาบูเปลี่ยนให้ใหม่ คาร์ดเปลี่ยนให้ใหม่ นะฮะสวยใสเลยนะครับ มีทั้งแบบข้อแข็งนะครับ การแข็งพร้อมชุดเลยนะครับ พร้อมรับประกันทุกตัวจะทำ เหมือนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อย่างแจ่มเลยนะครับ ทุกตัวที่ทำออกมานะครับ หรือว่าลูกค้าที่จะเอาเฉพาะหัวเครื่องนะครับ ก็มีนะครับ ที่จะทำตัวนี้ทำมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะฮะ จะเป็นตัวแท้ทั้งหมดเลยนะครับ จะปั๊มตัวนูนไว้ทุกตัวนะครับคาบูจะเปลี่ยนให้ใหม่ ยกเครื่องให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องที่ทำเรียบร้อย ในส่วนของเครื่องที่ลูกค้าส่งมาทำการตีปลอกสูบนะครับ แนะนำให้แกะมาถ้างานช่างหรือว่า ลูกค้าที่อยากทำเองนะครับ แกะมาแบบนี้นะครับ แกะมา ตัวแท้นะครับ นี่เป็นงานซ่อมนะครับ กรุณาให้ลูกค้านำข้อเหวี่ยงมาด้วยนะครับ เพราะทางเราจะ สวม สลักลูกสูบ ให้ฟรีนะครับ เพราะบางท่านอาจจะใช้ค้อนเข้าตอกทำให้ลูกสูบแตกหรือบิดเบี้ยวได้นะครับ ทางเราจะกันไว้นะครับ จะใส่ให้เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นงานซ่อมทั้งหมดเลยนะฮะตีปลอกสูบวันนี้นะ สี่ห้าตัวนะครับ ส่วนงานขายจะทำมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะงานซ่อมงานขายนะจะตีปลอกสูบเหมือนกันหมด หรือว่าลูกค้าจะส่งมาทั้งหัวนะครับ เราก็ยินดีที่จะทำให้นะครับ เปลี่ยนทั้งหมดแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ชุดคาร์ดก็จะใส่ให้ไปนะครับ พร้อมรับประกัน ทุกตัวนะครับ ตัวนี้อย่างชุด หัวเครื่องนะครับ หัวเครื่องจะแถมชุดแฮนด์ให้เรียบร้อยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ในส่วนของตีปลอกสูบนะครับ ลูกค้าแกะมาแบบนี้นะครับ แล้วเอาข้อเหวี่ยงมาให้คิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าในส่วนของ ทั้งชุดนะครับ การข้อแข็งนะครับ จะแถมใบมีดและสายสะพาย ให้พร้อมใช้นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนี้ เป็นราคาที่ ตั้งไว้รับสินค้าเองหน้าร้านนะครับ หรือว่าลูกค้าโอนก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าจะเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้อแข็งตัวนี้ข้ออ่อนตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ นะอย่างใสกิ๊บเลยนะครับ ในส่วนของต่างจังหวัดก็จะมีค่าจัดส่งอีกนะครับ ทุกตัวพร้อมรับประกัน สาม เดือนนะครับ ใช้งานยาวๆครับ ทำมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ นะดูมุมกว้างๆนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการ ทุกตัวมีรับประกันทั้งงานซ่อมและงานขายครับ สวัสดีครับ